เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช ได้แถลง ว่าตามที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ส่งคำกล่าวโทษเพื่อดำเนินการ กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน กรณีให้ทรัพย์สินแก่เจ้าพนักงานของรัฐ เพื่อช่วยเหลือในทางคดี ให้คณะกรรมการปปช พิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจนั้น สำนักงานปปช ขอแถลงความคืบหน้าเบื้องต้นเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยที่ประชุมคณะกรรมการปปช ได้พิจารณากรณีกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ส่งคำกล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับบุคคลสองกลุ่ม คือกรรมการปปช และเจ้าหน้าที่ของรัฐ และบุคคลอื่นซึ่งมิใช่ผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการปปช กรณีที่มีการกล่าวโทษ ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ และบุคคลอื่น ซึ่งมิใช่ผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการปปช มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดอาญา ตามฐานความผิดข้างต้น เห็นว่ากรณีดังกล่าว เป็นการกล่าวอ้างว่ากรรมการปปช ทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมาย รวมทั้งมีบุคคลอื่นเป็นตัวการ ผู้ใช้ หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดทางอาญา รวมทั้งผู้ให้ ผู้ขอให้ หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดแก่กรรมการ เพื่อจูงใจให้กระทำการไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และประมวลกฎหมายอาญา รวมถึงความผิดที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช ที่จะไต่สวนความผิด และดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาที่เกี่ยวข้องในคดีไปในคราวเดียวกัน